เชี่ยวชาญในการดูแลภาพลักษณ์ วันนี้มาชุดขาวครับพอดีวันนี้มาวัดนะครับ ก็บุญมาฝากทุกๆคนก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการที่จะเลือกซื้อเสื้อเชิ้ตนะครับ เลือกปกยังไงครับ ให้เข้ากับรูปหน้าของเราครับ ปกเสื้อเชิ้ตครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเรามีรูปหน้ากลมนะครับ ให้เลือกปกคอเชิ้ตที่ เป็น ปกแหลมนะครับ ยาวลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้ดึงให้รูปหน้าของเราเนี่ยเรียวขึ้นนะครับ ข้อ2นะครับ ถ้าเรามีรูปหน้าที่เป็นรูปไข่นะครับ อันนี้โชคดีมากเลยครับ ถ้าเรามีรูปหน้าเป็นรูปไข่เนี่ย เราสามารถใช้ปกได้แทบทุกชนิดเลยนะครับ แต่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือทแยงปานกลางนะครับ มันจะ balance กับหน้าเราครับ ข้อ3ครับ ถ้าเรามีรูปหน้าทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็คางแหลมครับ อันนี้หลีกเลี่ยงปก ทแยงยาวนะครับ ให้ใช้ปกโลวายนะครับ ก็คือป้านออกไปนะครับ มันจะได้ช่วยให้รูปหน้าเราเนี่ยไม่ดูเหลี่ยมมากนะครับ โอเคนะครับ ผมขอทวนอีกทีครับ ถ้าเรามีรูปหน้าที่กลมนะครับ เราจะใช้เลือกซื้อ เสื้อเชิ้ตนะครับ ที่เป็นปก ยาวนะครับทแยงยาวนะครับ2นะครับ ถ้าเรามีรูปหน้าที่เป็นรูปหน้าไข่นะครับ เราใช้ปกอะไรก็ได้ครับ แต่เหมาะที่สุดก็คือทแยงปานกลางนะครับ3นะครับ ถ้าเรามีรูปหน้าเหลี่ยมแล้วก็ คางยาวนะครับ เราจะเลือกเสื้อเชิ้ตที่เป็นปกป้านนะครับ มันจะได้ balance กับหน้าของเรานะครับ โอเคครับ ผมขอแถมอีก2ทิปนะครับ ก็คือถ้าเราผอมสูงนะครับ หลีกเลี่ยง ปกที่เป็นปกทแยงยาวนะครับ ให้ใช้ปกป้านแทนนะครับ เราจะได้ดูตัว ขยายขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีหน้ากลมคอสั้นล่ะครับ ก็ตรงข้ามเลยครับ ใช้ปกที่เป็นปกทแยงยาวนะครับ หน้าเราจะดูยาวขึ้นครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆรวยรวยเฮงๆนะครับ คิดสิ่งใดที่ดีให้สมตาม ความปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ